สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจทุกคนนะครับ ใน อี พี นี้นะครับผมก็ได้มีคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ หลังจากที่ชาวต่างชาติได้ทำคลิปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดของประเทศไทย โดยได้เขียนคำอธิบายคลิปว่า ประเทศไทยเป็นคอรัสของฉากแอนิเมชันที่ประกอบด้วยเมืองสมัยใหม่ที่พลุกพล่าน ซึ่งเต็มไปด้วยรถตุกๆ วัดในพุทธศาสนาที่ดูแลโดยพระสงฆ์ ชาวเขาขายงานหัตถกรรม ภูมิประเทศที่เขียวชอุ่ม เต็มไปด้วยหมู่บ้านเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม และแนวชายฝั่งที่สวยงาม ซึ่งเต็มไปด้วยชายหาดที่สวยงาม และทะเลสาบสีฟ้า ภาพที่ดึงดูดใจดังกล่าวอธิบายได้ว่าทำไมประเทศไทยจึงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของการท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใน อี พี นี้นะครับผมก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวอาเซียนทุกคนนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะรับฟังคอมเมนต์แล้วเราไปฟังกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ ก็ได้บอกกันไว้ว่า ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดอย่างแท้จริง มีวัฒนธรรมอันรุ่มรวย หาดทรายขาวละเอียด ผู้คนท้องถิ่นที่มีความเป็นมิตร อาหารในประเทศไทยก็มีความอร่อย และที่พักราคาก็ไม่แพง ประเทศไทยจึงเป็นจุดที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวมากมาย ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ฉันรักประเทศไทย ฉันเคยไปที่นั่นครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อน ที่เกาะภูเก็ต ฉันไม่เคยรักการเดินทางไปที่ไหนมากกว่าการเดินทางไปประเทศไทยแล้ว คนไทยมักจะยิ้มแย้มและปฏิบัติต่อคนต่างชาติอย่างดี ฉันเคยไปฟิลิปปินส์และประเทศอื่นๆ แต่คนไทยเก่งที่สุด หลังจากโควิด สิบเก้า ฉันอยากกลับมาพักอีกครั้ง เมื่อฉันเกษียณ ฉันก็อยากอยู่ที่นั่นสักพักเช่นกัน ประเทศไทยอยู่ในใจฉันเสมอ ความเย็นถัดมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ประเทศไทยมีบรรยากาศที่ดี มีธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ มีป่าไม้และสัตว์ป่าที่สวยงาม ผู้คนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี อบอุ่น สงบ ประสบการณ์ที่หลากหลาย ภูมิอากาศเขตร้อนที่น่าดึงดูดสำหรับผู้คนจากยุโรปและอเมริกา วัฒนธรรมและวัดวาอารามที่มีสีสันเป็นเสรีนิยม พวกเขามีความใจกว้าง และไม่ใช่สังคมอนุรักษ์นิยม สถานที่ท่องเที่ยวและที่พักที่คนไทยสร้างขึ้นนั้น มันมีราคาไม่แพงนัก อาหารก็มีความอร่อยอร่อยน่าสนใจดี ฉันรู้สึกดีที่นั่น อาจเป็นเพราะตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่ดีของประเทศไทย ภาคการท่องเที่ยวขั้นสูง ที่มีการจัดการที่ดี ประเทศไทยเป็นประเทศปลายทางการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลก ฉันรักประเทศไทย ความคิดเห็นถัดมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประเทศไทยถึงได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในโลก เป็นเวลา ห้า ปีติดต่อกัน เพราะค่าครองชีพที่ประเทศไทยนั้นถูกมาก สิ่งอำนวยความสะดวกครบ สาธารณูปโภคดี การคมนาคมก็ดี การเดินทางก็เดินทางได้สะดวกสบาย อาหารมีรสชาติอร่อยและสะอาดมาก แม้กระทั่งอาหารข้างทาง ห้องพักก็มีราคาไม่แพง และทันสมัยหรูหรามาก คนไทยมีอัธยาศัยดีและเป็นกันเองเมื่อเห็นชาวต่างชาติ ฉันหวังว่าจะได้กลับไปเมืองไทยอีกครั้ง มุมมองถัดมานะครับก็ได้บอกกันไว้ว่า มันเป็นเรื่องตลกที่ฉันได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ที่ดีที่สุดเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย และนั่นมันก็น่าเสียดายมากสำหรับฉัน และฉันก็ยังคงหลงรักประเทศไทยเสมอ ทุกคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี อาหารก็มีความน่าทึ่ง และราคาสมเหตุสมผล ฉันอยากกลับไปเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้ง เพื่อที่จะไปเที่ยวสถานที่ในประเทศไทยให้ครบทุกแห่ง เท่าที่ฉันจะทำได้ให้มากที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาสักพักแล้ว และฉันก็หวังว่าฉันจะอาศัยอยู่ในประเทศไทยแบบนี้ไปตลอด เพราะประเทศไทยมีอาหารข้างทางแสนอร็ดอร่อยมากมาย ตลาดกลางคืนก็มีมาก ฉันชอบกรุงเทพมาก ชายหาดก็มีความเหมาะสมกับสถานที่เมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์ และมันอบอุ่นมาก ประเทศไทยก็คือสถานที่ในฝันของฉันที่จะอยู่อาศัย และทำไมในประเทศของเราไม่มีสถานที่แบบนี้เหมือนกับประเทศไทย ความเย็นถัดมานะครับก็ได้บอกกันไว้ว่า สิ่งที่น่าสนใจจริงๆเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย ก็คือสถานที่เหล่านี้ตั้งอยู่บนเกาะต่างๆ เมื่อมองดูแผนที่ประเทศไทย จากที่ไกลๆดูเหมือนจะไม่มีเกาะมากมายนัก แต่หากดูใกล้ๆคุณจะพบว่าสถานที่เหล่านี้อยู่บนเกาะเล็กๆที่ติดกับแผ่นดินใหญ่ ความเย็นถัดมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้ และฉันก็วางแผนที่จะกลับไปประเทศไทยอีกครั้ง ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าตื่นตาตื่นใจ ผู้คน อาหาร ชายหาด มันทำให้ฉันตื่นเต้นมากๆ เราไปสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ยกเว้นเกาะเต่าและเกาะช้าง ส่วนอ่าวพังงาและเกาะเสม็ด ฉันก็ไปเที่ยวมาแล้ว และที่นั่นฉันได้สัมผัสกับประสบการณ์พระจันทร์เต็มดวง นักท่องเที่ยวทุกคนต้องได้ไปสักครั้ง นอกจากนี้ปลายทางตะวันออกของเชียงใหม่ ยังเป็นสถานที่สำหรับแบ็คแพคเกอร์ตัวน้อยอีกด้วย มุมมองต่อมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ฉันอยากไปเมืองไทยและสัมผัสกับความสวยงามตระการตา ด้วยทิวทัศน์และชายหาด สัตว์ป่าและช้างมีความสวยงาม ผู้คนมีความสุขมาก ฉันชอบวัฒนธรรมด้านอาหารของประเทศไทย ฉันอยากเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ประเทศไทยมีอาคารที่เก่าแก่ที่งดงาม ฉันไม่ชอบปาร์ตี้ ฉันชอบแนวเขา เกาะและชายหาด มันดูน่าตื่นเต้นและสวยงามดี ความเขียนต่อมานะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า ต้องใช้เวลานานกว่าจะได้รู้จักประเทศไทยจริงๆ ฉันมาประเทศไทยหกปีแล้ว ปกติฉันจะใช้เวลาเดือนครึ่ง และยังมีสถานที่อีกหลายแห่งที่ฉันอยากไป ประเทศไทยนี้และประเทศอื่นๆ เป็นที่รู้จักกันดีที่สุด โดยการเดินทางออกจากเส้นทางที่ตามมาด้วยฝูงชน ซึ่งปลายทางนั้นก็คือประเทศไทย ซึ่งคุณจะพบกับอัญมณีและสิ่งที่มีค่าซ่อนอยู่ที่นั่น อัญมณีและสิ่งมีค่าที่ว่ามานั้น ก็คือความสวยงามของประเทศไทย ความเขียนถัดมานะครับก็ได้บอกว่า ฉันเคยมาที่ประเทศไทยสองครั้งในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมา และฉันก็ชอบที่นี่มาก อาหาร การนวด กิจกรรมและชายหาดนั้นยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันได้วางแผนที่จะพาครอบครัวไปที่ประเทศไทยอีกครั้ง ฉันเคยไปภูเก็ต มีเกาะไหนที่ดีกว่าภูเก็ต ที่มีชายหาดและน้ำทะเลอีกบ้าง ช่วยบอกฉันที ความเขียนถัดมานะครับก็ได้บอกว่า การเดินทางระหว่างประเทศครั้งล่าสุดของฉันอยู่ที่กรุงเทพ เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ หนึ่งในทริปโปรดของฉัน ฉันชอบวัฒนธรรม ผู้คนที่นั่น และโดยเฉพาะอาหาร การเดินทางของฉันก็ขยายออกไปเช่นกัน ฉันอยากจะอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนี้ไปนานๆ ฉันชอบสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่หลายแห่ง และฉันก็ยังไปเที่ยวไม่ครบ ฉันหวังว่าจะได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้ง เป็นยังไงกันบ้างครับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ไว้นะครับ